<laughs> แผนกว่านก็ว่านแผนกกวาดก็กวาดค่ะตอนนี้ โอ้ยถึงสลามเต็มอยู่ น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษา เป็นหยังอ้ายจังบ่มา ตัวให้ถ่าอยู่ลองลอง เมื่อคืนนี้น้องเพชรน้องพลอยไปเด้อค่ะ ไปงานนำแม่ แต่ว่าพอไปฮอดแล้วมันถืกกลิ่นนั่นกลิ่นยาสูบแม่ก็เลยแบบพาเด็กน้อยขึ้นรถพอขึ้นรถแล้วหลับเลยมานี่แม่เลยบัดนี้แม่เอิ้นหาเขาบ่ได้ไปขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นพาไปเบิ่งเมื่อคืนถ้าเห็นน้องผู้ลางคนเพิ่นก็เห็นอยู่ วันนี้มันถืกกลิ่นควันยาสูบก็เลยพากันพาหลานขึ้นไปเทิงรถ เมื่อคืนนี่ ที่จริงเขาก็บ่ทันได้ง่วงดอกจ้ะ
จับไหม
จับไหมอะไรอะลูก ไหม ดูหนูเล่นนะคะ ไหนหิน หินก็เป็นของเล่นโอ้เด็กน้อยเนาะ โอ้ย ไม่เอาแล้วใช่ไหมกระเป๋ายายเอานะ ยายเอากระเป๋าก่อนนะ ขอบคุณกระเป๋าสวยๆนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ นี่ ใส่ข้างหน้าก็ได้หนูมา อันพ่อข่อยเอากล้องไปทางหนึ่งเขาก็ไปทางหนึ่งตัวพี่น้อง ใส่ข้างหน้าไหม ใส่ข้างหน้าไหมนี่ใส่ข้างหน้านี่อย่างนี้ไหม นี่ไม่ใส่ข้างหน้าไหม อ่ะ ไม่ใส่ข้างหน้าไหมโอ้ยอย่าไปแกะกาบไม้แม่ล่ะหนู อย่าไปแกะ ใส่ข้างหน้า ใส่นุชเอาไปใส่เยอะข้างหน้าเลยใส่ข้างหน้า นี่ไง เอ้ นี่ไม่ใส่ข้างหน้า จึ๊บค่อยๆลงเด้อ ค่อยลง เพราะข่อยตั้งกล้องไปทางหนึ่งเขาก็ไปทางหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย ฉะนั้นกล้องก็ต้องได้ย่างมานี่ กล้องก็ต้องได้ย่างไปพุด เอาไปเอาหยังมาอีกบุ๊บอ่ะนี่ โนโนนะ โนโนโนอย่าเอาเข้าไปข้างในบ้านเอาออกมา เอาออกมา เห็นน้องเพชรปะ ก้อนหินเต็มเลยก่อน แต่เขาตอนนี้เขาก็ยังเล่นอยู่เนาะแต่ว่าเขาก็เศร้าเล่นดอก ต้องจับหรอก โอ้ยบ่ได้อัดดอกเด้อ เอาก้อนหินเต็มคลอพี่เล่น <laughs> เขาเก็บเอาหูนี่พอดีพอดี